ไปต่อกันที่ละครเรื่องเล่ห์มยุราค่ะ คืนนี้มีแกงหม้อใหญ่มาเสิร์ฟค่ะพี่เจี๊ยบแซ่บมากๆนะคะ คืนนี้ค่ะบ้านราเมศหรือว่าบูมกำลัง happy ดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีให้ทุกคนได้ชื่นใจนะคะ บูมและฮาน่ากอดกันหวานชื่นแต่ดูค่ะ แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วค่ะอาริสหรือว่าแอนนานั่นเอง แล้วก็เพื่อนรักอย่างนีต้านิคิต้าขอมาแสดงความยินดีด้วย นั่งร่วมโต๊ะอาหารกันคึกคักแล้วค่ะคราวนี้นะคะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ จับตาดูนะ เมนู แป๊ะซะปลาช่อนตัวใหญ่อยู่บนโต๊ะ แต่อีกสักแป๊บค่ะ มันจะไปอยู่บนหัวของคุณคณะริญญารัตน์โอ้โห ที่ออกตัวทะเลาะกับนีต้านิคิต้าศึกครั้งนี้บอกเลยนะคะ ว่าแซ่บมาก ก่อนถ่ายทำมีการเตรียมตัวยังไงบ้างไปชมกันค่ะ
วันนี้จะโดนสาดแกงอีกแล้วจ้า
ทำไมเป็นคู่อริกันเหรอ
ใช่ ระหว่างตัวตึงกับตัวแม่ นี่ อันนี้เป็นตัวตึงนี่เป็นตัวแม่ทะเลาะกัน
จะสาดอะไรกัน
ใช่ สาดแกงสาดน้ำซึ่งไม่ใช่เรื่องของตัวเองเพื่อนทะเลาะกันก็ไม่รู้ว่าจะมาทะเลาะกันทำไม
พอไหม
พอมากค่ะพออยากจัดให้เด็กมันรู้ซะหน่อย เข้าใจไหมว่าใครตัวแม่ลูกอะไรแบบนี้
สนุกไหมคะ
เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตั้งแต่เช้าก็คือนั่งนั่งอะไรอะ
สนุกไหม
ลุ้นซีนนี้ สนุกไหม
สนุกมาก เอาไหมเอาไหมตากล้องเอาด้วยไหม
อร่อยไหม
ไม่ได้กินเลย
อยู่บน
เห็นไหมบนหัวมีอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยอ่ะ
งานหนูเองค่ะ
โอ้ เราขนลุกเลยนะ
ขนลุกเลยอ่ะ คือแบบเป็นฉากที่แซ่บแบบแซ่บของจริงแซ่บกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เราคือเวลาเราเคยถ่ายละคร
โอ้ไม่
ฉากแบบนี้เป็นยังไงคะพี่เจี๊ยบ
ไม่ชอบมากแบบเวลาเจอฉากอย่างนี้แล้วจะแบบฮือไม่อยากยีหัวใครเลย
เราเห็นก็คืออันนี้คือเขาไม่ได้แบบว่าโยนกันแบบว่า soft ๆนะเขาลาดกันจริงๆโอ้แซ่บมากๆนะคะ ติดตามชมความสนุกของละครเล่ห์มยุราคืนนี้ 20:30 น.ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ